เหตุผลที่ทางค่าย วาย จี นั้นอาจจะเลื่อนการคัมแบ็กของ Blackpink ไปถึงกลางปี โดย Solo ของพี่จีซูนะครับอาจจะใช้เวลาเกินครึ่งปีเลยในการรอคอย และยอดผู้ติดตามของลิซ่า Blackpink นะครับเพิ่มขึ้นเป็นวันละแสน โดยเฉพาะเพลง Money เนี่ยที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็ mass มากๆในอเมริกา และคาดว่าลิซ่านะครับได้จำนวนยอดผู้ติดตามมากขึ้น จากเหล่าผู้คนที่ไม่รู้จัก K-pop สวัสดีครับทุกคน เรียกได้ว่าใครไม่รู้จักนะครับก็ต้องรู้จักแล้วแหละสำหรับลิซ่า เพราะว่าล่าสุดนั้นนะครับเพลงของลิซ่าเนี่ยเป็นกระแสอย่างมากเลย ไม่ว่าจะใน TikTok ที่ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปนะครับหรือว่าเซเลบหรือคนที่ดังต่างๆมากมายนะครับมาใช้เพลงของเธอ อย่างช่อง Super Car Blondie นะครับที่ล่าสุดเนี่ยมาใช้เพลง Money สำหรับคลิปนาฬิกาหรูของเธอใน TikTok นะครับและเธอคนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามใน YouTube นะครับถึงหกล้านแปดแสนคนเลย เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลมากเลยนะครับแล้วก็ค่าตัวแพงมากๆด้วย ซึ่งเพลง Money เนี่ยถือว่าตอนนี้นะครับปล่อยออกมา สาม สัปดาห์แล้ว แต่ในส่วนของกระแสนั้นเรียกได้ว่ายังไม่ตกเลย เพราะเรียกได้ว่าเพลงนี้นะครับ mass ในตลาดอินเตอร์แล้วก็อเมริกามาก ด้วยเพราะความที่เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วน และในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็เกี่ยวกับสิ่งที่ใครหลายๆคนชอบนะครับก็คือเงินทำให้ฟังแล้วอารมณ์ประมาณว่าฉันรวยไปด้วยนะครับเพราะแบบนี้นะครับเลยทำให้เธอเนี่ยสามารถตกแฟนคลับได้หลายกลุ่มมากขึ้น พิสูจน์ได้จากยอดผู้ติดตามของเธอนะครับที่เพิ่มขึ้นมารายวันโดยวันนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของลิซ่าที่เพิ่มขึ้นมารายวันนั้นก็คือได้ไป หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน เลยนะครับสำหรับวันนี้ ถือว่าตั้งแต่เธอนั้นปล่อย Solo ออกมาวันละแสนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแล้วเหล่าแฟนๆนั้นก็บอกว่ายอดผู้ติดตาม เจ็ดสิบ ล้านนั้นสำหรับลิซ่าก็น่าจะอยู่ไม่ไกล ในส่วนของสมาชิก Blackpink คนอื่นๆ ยอดนั้นก็ไม่ได้น้อยเช่นกัน Jennie นั้นได้ยอดรายวันไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน และพี่จีซูนั้นได้ไป หนึ่งแสนสามพัน เลยนะครับ ในขณะที่ Rosé นั้นก็ได้ไปถึง เก้าหมื่น ด้วยกัน ก็ยังถือว่ายอด Instagram รายวันของ Blackpink นะครับยังเป็นยอดที่โหดมากๆอยู่เหมือนเดิม มาถึงในส่วนของตารางงานหลักของวงนะครับที่คาดเดาว่าน่าจะเป็นตารางที่ วาย จี จัดไว้ให้ Blackpink แล้วนะครับหลังจาก Lisa Solo เสร็จแล้วก็หลังจากการ collab อะไรเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับในเมื่อทุกอย่างนั้นเสร็จสิ้นหมดแล้วที่เหลือนะครับก็จะเป็นคัมแบ็กเต็มวงของวง Blackpink บวกกับจะเป็นการ Solo ครั้งแรกของพี่จีซูนะครับก็น่าจะเป็นทุกอย่างที่น่าจะเกิดขึ้นหลังจากปีนี้ไป มาเริ่มของในส่วนการคัมแบ็กเต็มวงของวง Blackpink นะครับอันนี้เนี่ยคาดได้ว่าถ้ามีการ collab ของ Lisa นะครับกับ ดี เจ Snake หรือว่า Ozuna การคัมแบ็กเต็มวงของวง Blackpink นั้นคงต้องเว้นระยะห่างเท่าที่ดูมานะครับก็น่าจะเป็นเดือนได้เลยแล้วก็โดยปกติแล้วนะครับถ้ามีสมาชิกของวง Blackpink หรือว่าวง Blackpink เนี่ยปล่อยเพลงการจะปล่อยเพลงของ Blackpink อีกครั้งนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะเว้นไปเกือบห้าเดือนก็อย่างเช่นตอนนี้ลิซ่าเพิ่งปล่อย Solo ไปเลยมีการคาดว่าการคัมแบ็กของ Blackpink นะครับน่าจะเลยห้าเดือนขึ้นไปนับจากที่ลิซ่านั้น Solo เสร็จและแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังมีศิลปินของ วาย จี ที่เหลือที่ยังไม่ได้ทำการคัมแบ็กมาค่อนข้างนานแล้วไหนจะมี วาย จี New Girl Group ที่ยังไม่ได้ทำการเดบิวต์อีก เพราะฉะนั้นเลยทำให้เกิดการคาดเดาว่าพวกเรานั้นจะเจอ Blackpink กลับมาร้องเพลงเป็นวงอีกครั้งก็น่าจะเป็นช่วงต้นปีถึงกลางปีหน้าเลยนี่นะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยพี่จีซูก็อาจจะมีการรอคอยการปล่อย Solo ของตัวเองนั้นหกเดือนหรือเกินครึ่งปีขึ้นไปเพราะว่าขนาดตัววง Blackpink เองเนี่ยยังอาจจะหลุดไปช่วงต้นปีหน้าเลยก็สำหรับคลิปนี้มันขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ